สวัสดีครับทุกคนบอมนะครับ ขออภัยที่ ทำให้เป็นห่วงนะครับ หายไปแล้วก็แจ้งว่าไปเข้าโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างพักฟื้นหลังการผ่าตัดครับ อาการตอนนี้ก็เจ็บก้นนิดหน่อยนะครับ ปวดหลังนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็โอเคดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ก็จะได้รู้หมดเลยว่าเอ๊ะทำไมถึงเจ็บก้นแล้วไปผ่าตัดเพราะว่าบอมเป็นริดสีดวงครับ อยากจะบอกก่อนว่าสาเหตุที่ทำคลิปนี้แล้วก็เล่าให้ฟัง พูดถึงเรื่องริดสีดวงเนี่ย บอมรู้สึกว่ามีคนพูดถึงประสบการณ์การเป็นริดสีดวงน้อยมากครับ แล้วตอนบอมเป็นบอมก็ตกใจแล้วก็กลัวมากเหมือนกันว่าเฮ้ยเรา กำลังเจอกับอะไรหาข้อมูลก็หาไม่เจอครับ ก็เขาก็คงอายกันนะเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยบันทึกเรื่องนี้ครับบอมก็เลยตัดสินใจว่าบอมไม่อยากให้คนที่เป็นต่อจากนี้คือตกใจแล้วก็กลัว แล้วก็ไปทำอะไรที่มัน ผิดๆหรืออยากให้ไปทำอะไรที่มันถูกต้อง คือคุณมีข้อมูลคุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณจะจัดการดูแลตัวเองยังไงต่อไปนะครับ น่าจะเป็นวันศุกร์อะครับบอมก็ อาบน้ำแล้วคำไปเจอครับหุ้ยเรามีเป็นเหมือนชิ้นเนื้อเป็นติ่งอะครับ มันยื่นออกมาทางปากรูทวารนะครับ ริดสีดวงแน่ๆเลย ตัดสินใจเลยว่าเราจะหยุดงานพักฟื้นก่อน คิดว่า 2 วันน่าจะหายนะอะไรเงี้ย บอมไปเซเว่นครับ ก็เลยไปถามว่าเนี่ยเป็นริดสีดวงอ่ะมันมียาอะไรบ้างครับ ที่ร้านเนี่ยครับมันมียาอยู่2ตัว ยาไทยกับยาต่างประเทศ เขาบอกว่าคุณภาพใกล้เคียงกัน แต่ราคาแตกต่างกัน คือยาไทยเนี่ยแผงละ70 บาท ยาต่างประเทศเนี่ยก็100กว่าบาทต่อแผง แผงหนึ่งก็มีประมาณ10 เม็ด เขาก็บอกว่า ให้กินครั้งละ2เม็ด วันละ3ครั้งหลังอาหาร ติดต่อกัน4วัน แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นแล้วก็จะหาย เขาบอกว่าอย่างนั้น ก็เลยซื้อยามาครับ แล้วก็ทานยา แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ถ้า4วันเนี่ย ยังไม่หายอ่ะ เราจะต้องไปหาหมอ ผมก็บอกตัวเองแบบนั้น กินยาแล้วนอนละกัน มันก็เริ่มปวดนะครับ คือมันเริ่มมีอาการปวดแล้ว ตกกลางคืนเนี่ยปวด คืนแรกปวด คืนที่2รู้สึกแสบ พอพ้นคืนที่2เข้าวันที่3อะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมได้กลิ่นอะไรบางอย่าง แต่แบบผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นอะไรอะครับ กลิ่นแบบเหม็นๆนะครับ แล้วพอตกกลางคืนของคืนที่3ครับ ผมไปอาบน้ำ ปรากฏว่าพอผมล้างแบบรดน้ำฝักบัวครับ แล้วมองลงไปเลือด เลือดกองเต็มเลยครับ คือเลือดไหลลงขาเหมือนผมเป็นประจำเดือนนะครับ ผมตกใจมากเลยแบบ เฮ้ย นี่แบบ เราเป็นอะไรอ่ะ คือมันเลือดออกขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้กลิ่นที่ได้เนี่ยมันคือกลิ่นคาวเลือดใช่ไหมนะครับ ผมก็ พยายามปะติดปะต่อเรื่องครับ ผมรู้สึก ใจเสียแล้ว ผมเห็นเลือด และยิ่งกว่านั้นที่มันใจเสียไม่ใช่แค่เห็นเลือดนะครับ คือมันมีชิ้นเนื้อครับ มันมีชิ้นเนื้อเล็กๆดำๆครับ ร่วงลงมาด้วย ผมก็ ไอ้เหี้ยนี่มันคืออะไรวะเนี่ย คือแบบ เฮ้ยนี่คือริดสีดวงเหรออะไรเงี้ย ผมก็ เห็นปุ๊บผมก็รู้สึก อ๋อ ไอ้นี่มันใส่มันแตกอ่ะ แล้วเลือดมันออก ผมก็ดีใจว่าเฮ้ยจะหายแล้วใช่ไหม เขาบอก4วันไง 4วันจะหาย เพราะฉะนั้นอันนี้วันที่3กินยาแสดงว่ากินยาปุ๊บมันจะแบบรักษาอาการอักเสบใช่ไหม แล้วมันจะหายอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บผมก็นอนครับ ปรากฏว่าคืนนั้นทั้งคืนนะผมรู้สึกว่าแบบมีน้ำอะไรบางอย่างมันไหลอยู่ที่หว่างขา ไหลที่ร่องก้น ไหลที่อะไรเงี้ย แล้วกลิ่นมันก็เหม็นมาก ก็แสดงว่า เลือดมันไม่ได้หยุดไหล ผมก็เฮ้ย ถ้าผมปวดฉี่ตอนกลางคืน ผมก็ลุกขึ้นไปฉี่ครับ ก็ ค่อยๆเดินไปที่ห้องน้ำ แล้วผมก็เฮ้ยเหม็นอะไม่ไหวแล้ว คืนนั้นผมนอนปูผ้ายางด้วยนะครับ นั่นแปลว่า ถ้าคุณเป็นริดสีดวง สิ่งที่คุณจะต้องเตรียม คุณอาจจะต้องเตรียมผ้ายางด้วยเนาะ ริดสีดวงมันมีอยู่4ระยะ ระยะแรกระยะที่2เนี่ย คุณยังไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ 4 ระยะเนี่ย คุณเซิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ หมอรามา หมอศิริราชทำคลิปเอาไว้นะครับ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาขายยาเนี่ย เขาก็จะบอกเนาะว่ามี4ระยะ ซื้อยาของเขาทานได้ 2 ระยะแรก 2 ระยะแรกเนี่ย ก็อย่างเช่นระยะแรกคุณยังสามารถเอา เหมือนคุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า เอาก้นไปแช่น้ำอุ่นที่ใส่ ด่างทับทิม ระยะแรกทำได้ หรือซื้อสมุนไพร อะไรสักอย่าง เพชรสังฆาตหรืออะไรประมาณนี้ไปหาข้อมูลนะครับ ผมไม่แน่ใจ ซื้อทาน อันนี้ระยะที่2ได้ แต่สิ่งที่ผมเป็นนะครับ มันคือระยะที่3 แล้วสิ่งที่มันเดือดร้อนแล้วก็ลำบากแล้ว ผมคิดว่ามันไม่สะดวกเอาซะเลยในการที่ คุณจะต้องรักษาริดสีดวงด้วยการที่มันเลือดออกอะครับ เพราะ มันอยู่ใช้ชีวิตลำบากมากครับ ผมนอนปูผ้ายาง และกางเกงผมผ้าปูที่นอนนี่เปื้อนเลือดหมดเลย แล้วคืนนั้นนะครับ กลับไปที่คืนนั้นที่ผมลุกไปฉี่เนาะ ผมล้างขาเพราะผมเหม็นมากอ่ะ ก็ปรากฏว่าเลือดเยอะมาก เยอะกว่าตอนที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยครับ ผมก็โหแม่งแบบเริ่มใจไม่ดีแล้ว รอเช้าแบบต้องไปหาหมอแล้ว คือแบบ ไม่รู้อันตรายหรือเปล่า แต่ พอผมเริ่มหายสลึมสลือหายง่วง ผมเวียนหัว แล้วผมก็ทรุดลงไป คือไม่สามารถทำอะไรกับร่างกายและขาตัวเองได้เลย มันไม่มีแรง มันทรุดลงไปดื้อๆเลย ผมพยายามเขย่งไม่ให้ก้นน่ะมัน จ้ำเบ้า เพราะกลัวมันไปกระแทกริดสีดวง คือมีสติแต่ควบคุมร่างกายไม่ได้ ก็ได้แป๊บเดียวครับ ก็ได้แป๊บเดียวจริงๆที่แบบยั้งเอาไว้เหมือนนั่งเขย่งขา นั่งปลายเท้า แล้วก็ต้องปล่อยแล้วก็ตึ้ง ก้นนั่งไปกับพื้นเลย ก็นั่งจนแบบใช้เวลาสักพัก ผม ก็สำรวจตัวเองว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราวะแบบเรากำลังเป็นอะไรเราหน้ามืดเหรอเราแบบเสียเลือดหรือเปล่า ผม ไม่ตกใจนะครับ แต่แบบ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือน อยากรู้อยากเห็นนะครับ มันมหัศจรรย์มากกว่าว่าแบบเฮ้ยนี่เหรอร่างกายเราที่เราคิดว่าเรา สั่งมันวิ่งมันก็วิ่งอ่ะ เราสั่งมันนอนมันก็นอน แต่ตอนนี้เราแค่แบบขอนั่งอ่ะ ขอยืนอ่ะ มันไม่ยอม จนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่ามีแรง ก็ค่อยๆลุกขึ้น พอลุกขึ้นมาครับ รอยตรงพื้นเป็นรอยเลือด เต็มเลย ผมก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตรงผ้าเช็ดเท้า มันก็มีรอยเลือด ก็ทำความสะอาด ก็ คือเป็นคนพยายามเป็นคนรักษาความสะอาด ไม่ชอบเห็นมันเป็นเปื้อนนะครับ ก็ทำความสะอาดปุ๊บล้างอีกรอบนึง แล้วก็ คราวนี้ผมค่อยๆเดินออกมาจากห้องไม่ขึ้นเตียงแล้วครับ นอนพื้น นอนพื้น นอนตะแคง ก็หลับนะครับ เช้ามาก็เตรียมตัวจะไปโรงพยาบาลแล้ว อาบน้ำล้างมันก็มีเลือดไหล สรุปว่ามันมีเลือดไหล ตลอดเวลา ไอ้ชิ้นที่มันหลุดเนี่ย แผลมันไม่แห้งนะครับ ผมคิดตอนแรกว่าแผลมันจะแห้ง แต่มันไม่แห้งครับ แล้วผมไม่รู้มันถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้แล้วต้องไปโรงพยาบาล ก็ทีแรกจะไปแต่เช้า แต่พอดีว่า มีโทรศัพท์จากทางบ้านที่ทำให้เราต้องจัดการก่อน ก็เลย เลื่อนออกไป เพราะว่าช่วงเช้าจัดการที่บ้าน เรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่หลังว่า ก็เป็นเรื่องที่มันมากระทบจิตใจเหมือนกัน ก็ จัดการที่บ้านก่อน ตอนตลอดเช้า ก็หลังจากนั้นคือช่วงบ่ายครับ ได้ไปหาหมอช่วงประมาณบ่าย 3 โมงครับ ก็แต่งตัวเลย เตรียมใจเลยครับว่ากูต้องโดนผ่าตัดแน่ๆ หรือไม่ก็ต้องห้ามเลือดแน่ๆ อะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าตอนที่ผมอาบน้ำอะครับ ผมเผลอไปโดน นิดนึง แล้วผมก็ คำเจอ มันก็คล้ายๆเป็นชิ้นเนื้อ คือผมรู้เลยว่ามันไม่ได้หลุดไปทั้งชิ้นน่ะ มันหลุดไปแค่นิดเดียว